สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอประเด็นที่มีข่าวว่าอังกฤษได้นำเข้าลิงจำนวนหลายพันตัวเพื่อมาใช้ในการทดลอง โดยเว็บไซต์ the independent dot co dot uk สื่อของอังกฤษได้รายงานอ้างอิงข้อมูลจากหน่วยงานด้านสุขภาพสัตว์และพืช หรือ เอ พี เอช เอ ของอังกฤษที่ระบุว่า เมื่อปีที่แล้วมีการออกใบอนุญาตนำลิงแสมหรือลิงหางยาวจากประเทศมอริเชียสเป็นจำนวน หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว และจากเวียดนามอีก หกร้อยสามสิบสอง ตัว รวมแล้วเป็นจำนวน หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ตัว โดยลิงเหล่านี้เมื่อนำเข้ามาในอังกฤษแล้วก็จะถูกส่งต่อไปยังห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนำไปใช้เป็นสัตว์ทดลองในห้องแลบ เช่น การทดลองยาหรือสารเคมี นอกจากนี้ เอ พี เอช เอ ยังออกใบอนุญาตนำเข้าลิงสายพันธุ์อื่นๆอีก สามสิบแปด ตัว ทำให้จำนวนลิงที่นำเข้าเพื่อการทดลองและเพาะพันธุ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมเป็น หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัว ถือเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้น สาม เท่าเมื่อเปรียบเทียบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แม้ว่าอังกฤษจะห้ามใช้สัตว์ป่าจำพวกลิงมาทดสอบทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ แต่ยังอนุญาตนำเข้าและขายเป็นสัตว์เลี้ยง และนำลูกลิงเพื่อมาทำการวิจัยได้ จากข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวนการทดลองกับสัตว์จำพวกลิงในอังกฤษเพิ่มขึ้นร้อยละแปด โดยมีการทดลอง สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่เกือบ สองพันเก้าร้อย ครั้ง เป็นการทดลองกับลิงแสม และ สี่ในห้า ของจำนวนนี้เป็นการทดสอบความเป็นพิษของสารเคมีหรือยาต่างๆ ในขณะที่บรรดานักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ต่างๆ ต่างพากันออกมาตั้งคำถามว่า ทำไมตัวเลขถึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเชื่อว่าที่จริงแล้ว ลิงที่ถูกนำไปทรมานเพื่อทดลองยา มีจำนวนมากกว่านี้ แต่เนื่องจากการนำเข้าจากบริษัทเพาะพันธุ์ลิงเพื่อการทดลองยาที่ตั้งอยู่ในประเทศแถบ อี ยู โดยไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาต บรรดาผู้เชี่ยวชาญเตือนว่า การนำเข้าลิงที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ เป็นการเสี่ยงต่อการแพร่โรคจากไวรัสที่ร้ายแรงและอาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตไปสู่มนุษย์ได้ เช่น ไข้หวัดนก ซาร์ และสมองฝ่อวาเรียนต์ จากการที่มีข่าวนี้ออกมาทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางของชาวเน็ตไปทั่วโลก เราลองมาฟังคอมเมนต์ของคนต่างชาติกันบ้าง ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ ซึ่งช่องของเราได้รวบรวมคอมเมนต์มาจาก Facebook และเว็บไซต์ต่างๆ ลองมาฟังกันดูนะคะว่าแต่ละคนเขาคิดอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ กรุณาคิดก่อนที่คุณจะบริจาคให้กับองค์กรการกุศลบางแห่ง เพราะพวกเขาอาจใช้เงินของคุณเพื่อเป็นทุนในการทารุณกรรมที่โหดร้ายในแบบที่คุณคิดไม่ถึง ฉันมีญาติและเพื่อนๆที่ป่วยเป็นมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคอัลไซเมอร์ แต่ฉันจะไม่บริจาคให้กับองค์กรการกุศลขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับโรคเหล่านี้ เพราะนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำมันโหดร้ายเกินไป คอมเมนต์ต่อมา ความทรมานที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของลิงเหล่านั้น ความน่าสยดสยองที่เกิดขึ้นหลังประตูห้องแลบที่ปิด มันถึงเวลาที่ควรจะหยุดทรมานลิงพวกนั้นได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมา โปรดหยุดมัน คุณกล้าปฏิบัติกับสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสารแบบนั้นได้อย่างไร มันไม่ใช่งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์แล้ว แต่มันเป็นการทรมานสัตว์ต่างหาก คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศจีน ฉันจะไม่แปลกใจ แต่นี่เป็นการกระทำที่น่าอับอายของอังกฤษซะเอง พวกเขาใช้เรื่องสิทธิสัตว์ในการหาเรื่องแบนสินค้าจากประเทศอื่น โดยอ้างว่าเป็นการทารุณสัตว์ แต่พอถึงที่ตัวเองกลับทำซะเอง ลิงที่โดนทดลองในห้องแลบนั้น ต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บปวดขนาดไหนกัน คอมเมนต์ต่อมา นี่คือความโหดร้ายทารุณ เหมือนในหนังสยองขวัญ การทรมานจากความเจ็บปวด และความหวาดกลัวของสัตว์ที่น่าสงสารเหล่านี้ เมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่ไร้เดียงสาเหล่านี้ ไม่ว่าใครก็ตาม ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมา เรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศอังกฤษแท้ๆ องค์กรพีต้าปิดหูปิดตาไม่รับรู้เลยเหรอ ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันแย่กว่าเรื่องลิงเก็บมะพร้าวในประเทศไทยซะอีก คอมเมนต์ต่อมา มันเป็นเรื่องที่น่าละอาย เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับสัตว์ใดๆ ฉันเสียใจมากที่ได้เห็นข่าวของสัตว์ที่น่าสงสารเหล่านี้ คอมเมนต์ต่อมา พระเจ้าทรงรักสัตว์และทุกสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้น แต่มีคนชั่วกำลังทรมานสัตว์น่ารักเหล่านี้ พวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายลิงแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดว่าใครก็ตามที่นำความโหดร้ายแบบนี้ไปใช้กับสัตว์ที่ไร้เดียงสา แล้วพวกเขาสามารถนอนหลับฝันดีได้ ไม่สมควรเรียกพวกเขาว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ จิตใจของผู้คนเหล่านี้ไม่ปกติแล้ว คอมเมนต์ต่อมา มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายที่อังกฤษทำแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้องทดสอบกับลิงหรือสัตว์อื่นๆอีกต่อไป ในสมัยนี้ยังมีวิธีอื่นๆที่ทันสมัยขึ้น เพื่อทดสอบสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องทำร้ายสัตว์ คอมเมนต์ต่อมา ไม่จำเป็นต้องมีการทดสอบแบบนี้ มันไร้มนุษยธรรมและชั่วร้าย ฉันไม่อยากจะเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในอังกฤษ ประเทศที่อ้างว่ารักสัตว์ แล้วไปกล่าวหาว่าประเทศอื่นๆมีการทรมานสัตว์ แล้วลืมมองกลับมาที่ตัวเอง ฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะยกเลิกความโหดร้ายที่ได้รับอนุญาตถูกกฎหมาย คอมเมนต์ต่อมา เรื่องนี้เกิดขึ้นในปีที่แล้วก่อนจะมีโควิด แต่ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นในปีนี้ แล้วเป็นการวิจัยเกี่ยวกับวัคซีนโควิดและยาต่อต้านโควิดล่ะ ฉันไม่ทราบว่าจะมีคนต่อต้านหรือไม่ แต่ถ้าเป็นเช่นนั้น มันจะมีเหตุผลมากกว่า ให้คิดว่านี่เป็นความชั่วร้ายที่จำเป็น คอมเมนต์ต่อมา เรื่องแบบนี้ ถ้าหากอังกฤษทำกับนักโทษที่มีคดีร้ายแรง ฉันจะไม่ว่าเลยสักนิด พวกเขาสมควรที่จะได้รับโทษที่ได้ทำเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันเห็นคลิปวิดีโอในห้องทดลองแล้ว มันเป็นคลิปที่น่าสมเพชมาก ทารุณโหดร้าย ชีวิตของลิงเก็บมะพร้าว มีความสุขมากกว่าลิงในห้องทดลองเป็นพันเท่า ได้เห็นคลิปลิงในห้องทดลองแล้ว มันเหมือนกับหนังสยองขวัญไม่มีผิด ให้คุณลองนึกว่าลิงพวกนั้นคือมนุษย์ แล้วคุณจะเห็นภาพ คอมเมนต์ต่อมา ลิงเป็นสัตว์ที่เป็นญาติที่ใกล้กับมนุษย์ที่สุด พวกเราไม่ควรทำร้ายมันแบบนี้ การกระทำแบบนี้เหมือนเรากำลังทำร้ายเด็กไร้เดียงสา การกระทำแบบนี้มันเป็นฆาตกรชัดๆ คอมเมนต์ต่อมา อังกฤษได้รับลิงจากประเทศมอริเชียสเป็นหลัก เรื่องนี้เกิดเพราะจำนวนของลิงกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ลิงได้ทำลายพืชและสัตว์ในมอริเชียส ระบบนิเวศเสียหาย ดังนั้นรัฐบาลจึงล่าพวกลิงเพราะไม่มีทางเลือก ทำไมสื่อไม่นำเสนอข้อมูลในเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้ตอบกลับคอมเมนต์ที่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องที่คุณอยากจะบอกมันเป็นเรื่องจริงก็ตาม แต่พวกเขาไม่จำเป็นต้องโหดร้ายกับลิงแบบนี้ คุณได้ดูวิดีโอหรือไม่ ทำไมมีการกักตัวลิงไว้ เป็นเวลาหลายชั่วโมง ทำให้ลิงกลัวและมีความเครียด และการทำกับดัก แล้วนำลิงเหล่านั้นออกจากถิ่นที่อยู่อาศัย จากครอบครัวและกลุ่มทางสังคมของพวกมันนั้นโหดร้ายมาก มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ลิงได้ทำเวรทำกรรมอะไรเอาไว้ถึงได้รับโชคชะตาแบบนี้ ในสหรัฐอเมริกา มีข่าวว่าพวกเขาใช้ทหารหรืออาสาสมัครมานานแล้วสำหรับการทดลองเหล่านี้ ในตอนนี้เอง วัคซีนโควิด สิบเก้า ก็กำลังถูกทดสอบกับมนุษย์ทั่วโลก จบไปแล้วนะคะ สำหรับคอมเมนต์ของคนต่างชาติในประเด็นที่ว่า เมื่ออังกฤษนำเข้าลิงจำนวนหลายพันตัวเพื่อใช้ในการทดลอง ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ สำหรับคนที่สนใจจะดูคลิป หรืออ่านข่าวนี้เพิ่มเติม เราได้นำลิงก์ลงไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจช่วยกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ